วันนี้ลูกชายดาวิดแวะมาหาอีกแล้วค่ะ เขามาบอกข่าวดีว่าโรงเรียนให้ไปฝึกงาน3 เดือน เขาก็เลยเลือกมาฝึกงานที่เมืองมองปุลิเย เขาบอกต่อไปนี้หวานจะได้เจอเขาทุกเสาร์อาทิตย์เลยค่ะ เขาบอกเขาหางานพิเศษทำจะได้มีรายได้เสริมด้วย วันนี้เขาขอมาซื้ออาหารไทย แต่หวานก็ทำอาหารให้เขา2-3อย่าง มีแกงเขียวหวาน มีน้ำพริก แล้วก็มีทอดปอเปี๊ยะให้ เขาขอจ่ายตังค์ด้วยนะคะ เขาบอกเขาตังค์ไม่เยอะหรอก แต่เขาอยากจะจ่าย เราก็บอกว่าไม่เอาหรอก เอาไปกินเถอะ เขาก็เลยรับปากว่าถ้าเกิดหวานต้องการความช่วยเหลือเขาจะรีบมาทันที เขาคุยกันได้ไม่นานค่ะ เพราะว่าหวานยุ่งวันนี้เป็นวันเสาร์ด้วยลูกค้าก็เยอะ ก็ต้องวิ่งเตรียมงานกันหลายอย่าง ลูกค้าเมื่อตอนกลางวันก็เยอะ ตอนเย็นก็เยอะค่ะ พอกลางวันขายหมดเราก็ต้องมาเตรียมของใหม่ หวานก็มีลูกมือแค่2คนเป็นน้องไอกับหนุ่มแมทธิวค่ะ ใครว่างก็จะวิ่งมาช่วยหวานทำจาน ส่วนอีกคนว่างก็ต้องวิ่งไปล้างจาน วิ่งไปทำขนมหวานด้วย อันนี้เป็นผักนะคะ ที่หวานจะลวกไว้ก่อนเลย เสร็จแล้วเวลาจะใช้ค่อยเอาไปผัดอีกทีนึงค่ะ ปลาหมึกเราก็จะซื้อมาสดๆอย่างนี้เลย เวลาล้างก็จะลำบากน่าดู เราใช้เอามาทำเมนูบูยาเบสค่ะ ก็จะเป็นซุปปลาแล้วก็จะมีปลา 3-4 อย่างในนั้นด้วย ส่วนเห็ดที่หั่นอยู่นี้ก็จะเอาไปทำซอสเห็ด แล้วก็จะไปใส่ต้มยำด้วยค่ะ นี่ค่ะ ในแต่ละวันก็จะวิ่งวุ่นกันน่าดูทำกับข้าวทีก็จะประมาณ10กว่าอย่างนี่แหละค่ะ แต่กว่าจะได้แต่ละอย่างเราก็จะต้องมาเตรียมผักเตรียมซอสนะคะ เตรียมเนื้อแล้วก็เตรียมของที่ไว้สำหรับแต่งจานด้วยค่ะ ส่วนอันนี้เป็นหอยแมงภู่ที่หวานซื้อมาแล้วหวานจะเอาไปนึ่งค่ะ ก็จะแกะเอาแต่ฝาเดียว แล้วก็จะมาราดน้ำยำเอาไว้ให้แขกทานเล่นค่ะ วันนี้คุณลุงโฮลันก็จะเอาปูมาส่งอีกแล้วค่ะ วันนี้มีแต่ตัวใหญ่ๆเลย เพราะหวานสั่งแกไว้ว่าพรุ่งนี้จะมีเพื่อนคนไทยมาทานข้าว ให้แกเอาปูมาให้หน่อย หวานก็จะเอามาดองมาทำปูผัดผงกะหรี่ แล้วก็จะมาทำหลายๆเมนูเลยค่ะ ให้เพื่อนคนไทยได้กิน วันนี้หวานก็ตอบแทนแกกับลูกชายด้วยการทำไข่เจียวเห็ดผึ้งหวานให้แกค่ะ พอได้ปูมาหวานก็จะมาเตรียมน้ำปลาเลยค่ะ หวานใส่น้ำปลาชูรสหน่อยนึง แล้วก็น้ำตาลลงไปคนให้เข้ากันดี หวานจะเอาปูตัวเล็กๆค่ะ จะเหมือนปูสะแหมเลย แกเลือกมาให้มีแต่ตัวเมียช่วงนี้กำลังไข่ๆเลย หวานก็จะเอาลงไปดองไว้ตำส้มตำพรุ่งนี้ แล้วหวานก็ดองปูม้าด้วยค่ะ เวลาแกเอาของมาให้อย่างนี้แกก็จะไม่เคยเอาตังค์หรอกค่ะ แต่หวานก็จะตอบแทนแกด้วยทำอาหารไทยให้แกทำซูชิให้แกเอาไปให้ลูกให้หลานแกกินค่ะ หลานแกชอบกินซูชิ เคยชวนแกมากินข้าวหลายครั้งเลยค่ะวันอาทิตย์ แต่แกไม่ชอบมาแกหยุดเสาร์อาทิตย์แกก็จะไปล่าสัตว์กันค่ะ อาทิตย์นี้ทั้งอาทิตย์แถวบ้านเราอากาศดีมากเลยค่ะ ลูกค้าก็ได้นั่งทานข้าวข้างนอกกัน ส่วนคุณย่ากับเด็กๆก็จะเป็นลูกค้า VIP ประจำร้านเราเลยค่ะ ไม่ว่ามื้อเที่ยงมื้อเย็น <laughs> อาทิตย์นี้ทั้งอาทิตย์หัวหมุนสุดๆเลยค่ะ เพราะว่าเชฟไม่อยู่อย่างที่บอกเดี๋ยววันพุธเขาก็กลับมาแล้ว แต่หวานก็จะทำงานอีกอาทิตย์นี้ก็เป็นวันสุดท้ายของหวานแล้วค่ะ เดี๋ยวหวานก็ได้พักผ่อน3อาทิตย์ เราผลัดเปลี่ยนกันค่ะปีนี้ ดีนะคะ ลูกมือน่ารักค่ะ น้องไอซ์กับหนุ่มแมทธิวอาทิตย์นี้ช่วยงานได้เยอะเลยว่านอนสอนง่าย เสร็จจากทำอาหารให้ลูกค้าแล้วรอบเย็นหวานก็จะต้องออกมาสวัสดีทักทายลูกค้าหน่อยค่ะ ถามไถ่สารทุกข์สุขดิบว่าเป็นยังไงมั่งเขาทานอาหารโอเคไหม อย่างที่บอกว่าลูกค้าร้านหวานก็ส่วนมากก็จะเป็นลูกค้าประจำค่ะ มาแล้วมาอีกเราก็จะรู้จักกันไปหมดทุกโต๊ะเลย ก็จะบรรยากาศก็จะเป็นกันเองค่ะ ดองปูไปรอบนึงแล้วน้ำปลามันเหลือเสียดายก็เลยมาดองอีกรอบสองค่ะ วันนี้เราทานก๋วยเตี๋ยวกันค่ะ หวานต้มหม้อใหญ่ๆ ก๋วยเตี๋ยวหม้อนี้ทานมา 3 วันแล้วค่ะ เวลาจะทานทีเราก็จะแบ่งใส่หม้อเล็ก เอาออกมาอุ่นแต่ละทีเวลาจะทานที ทำงานเหนื่อยๆซดก๋วยเตี๋ยวร้อนๆเข้ากันได้ดีมากเลยค่ะทุกคน อย่างน้ำซอสปรุงก๋วยเตี๋ยวหวานก็จะปรุงไว้แล้วเรียบร้อยนะคะ หวานจะใส่น้ำปลาซีอิ๊วขาวซีอิ๊วดำน้ำตาลซอสศรีราชา แล้วก็น้ำส้มขาวค่ะคลุกเคล้าให้เข้ากัน กรอกใส่ขวดไว้เวลาเราต้มก๋วยเตี๋ยวทีก็เขย่าเขย่าขวดแล้วก็เอาออกมาปรุงก๋วยเตี๋ยวได้เลยค่ะ กินก๋วยเตี๋ยวให้อร่อยเราก็ต้องมีพริกแล้วก็จิ้มกับกะปิแล้วก็ผักสดด้วยใช่ไหมคะทุกคนแกล้มกับไวน์แดงด้วยค่ะ <laughs> นี่แหละค่ะบรรยากาศในการทำงานของเรากว่าจะผ่านพ้นไปได้ในแต่ละวัน เราก็ต้องสู้กันตั้งแต่เช้ายันดึกเลยค่ะ ส่วนลูกค้ากลุ่มนี้ทานอาหารกันเรียบร้อยแล้วแย่งกันจ่ายบิลค่ะทุกคนหวานก็เลยบอกขออนุญาตถ่ายวิดีโอหน่อยนะ <laughs> เพราะว่าที่เมืองไทยส่วนมากเวลาเช็คบิลนี่จะแย่งกันเข้าห้องน้ำค่ะ <laughs> หวานพูดถูกไหมคะทุกคนแต่ถ้าพูดไม่ถูกก็ถือว่าหยอกๆกันไปนะคะ อย่ามาถือโทษโกรธเคืองกันเลยนะคะ <laughs> อันนี้หวานพูดจากประสบการณ์จริงที่ตัวเองเคยเจอมาค่ะ ตั้งแต่สมัยทำงานที่เมืองไทย ถ้าไม่แย่งกันเข้าห้องน้ำก็บอกว่าฉันลืมเอากระเป๋าตังค์มาเธอออกให้ฉันก่อนนะ <laughs> เอาไว้เจอกันคลิปหน้านะคะทุกคน ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ทีมงานเราด้วยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ